สวัสดีครับชาวราศีกันย์นะครับในเดือนกรกฎาคมนี้นะครับจะเป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับก่อนอื่นฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยนะครับไพ่ยิบซี by หมอเจนะครับผม ใบแรกนะครับ Knight of Swords โอ้โหเดือนนี้ ชาวราศีกันย์ค่อนข้างจะดุดันค่อนข้างจะ เป็นเดือนที่ปัญหานะครับมาให้ท่านต้องแก้ไขต้อง ตรวจสอบต้องอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะครับก็เลยทำให้ท่านบางที มีความเหนื่อยล้าแต่ว่าก็สู้นะอันนี้คือแก้ปัญหาแล้วสู้ด้วยค่อนข้างจะ ไม่ยอมอยู่เฉยไม่อยากอยู่เฉยคือเจออะไรต้องจบ ปัญหาให้ได้ต้องจบให้ขาดต้องจบให้มิดไม่ละทิ้งนะครับไม่ยอมนะครับอันนี้ นั่นเป็นข้อดีมากเนี่ยว่าเดือนนี้ท่านจะค่อนข้างเหนื่อยนิดหน่อยสำหรับชาวราศีกันย์ในเดือนกรกฎาคมนะครับผมก็ค่อนข้างจะใช้แบบการต่อสู้เยอะนะครับเป็น เขาเรียกว่าไม่รอให้ปัญหาเขามันคือไม่รอโอกาสคือเข้าไปหาโอกาสเข้าไปหาปัญหาเข้าไปแก้ปัญหาอันนี้แล้วใจร้อนด้วยเดือนนี้เป็นเดือนที่ใจแบบร้อนดังหินผาแบบกันไฟนะครับบรรลัยกันเลยอะไรเงี้ย ใบนี้ขึ้นมาบอกว่าจริงๆแล้วความจริงท่านอยากจะอยู่นิ่งๆอยู่เฉยๆแต่มันไม่ได้ครับคือก้าวถ้วยขึ้นมาแบบในความคิดของท่านอยากจะอยู่นิ่งๆอยากจะอยู่สักพักเนี่ย ไม่ได้จริงๆคือไม่หยุดนะครับมันไม่ได้มันต้องมีเรื่องให้ต้องออกไปต่อสู้ตลอดนะครับกลับบ้านมาท่านก็อยากจะอยู่นิ่งๆอยู่เฉยๆก็ต้องมีปัญหาในบ้านอาจจะต้องให้ทำให้ท่านเคลียร์นะครับแต่ เอาจริงแล้วการเงินดีมากเดือนนี้นะฮะขึ้นมา9เหรียญนะครับชาวราศีกันย์การเงินนี่โอ้โหสวยสดงดงามสดใสมากนะครับทำอะไรอยู่ก็ตามการเงินจะเพิ่มยิ่งขึ้นการเงินจะดียิ่งขึ้นนะทุกอาชีพนะต้องบอกงี้เลยพอเห็นไพ่ใบนี้นะครับสำหรับชาวราศีกันย์นะ การเงินค่อนข้างจะสดใสและโฟลว์ด้วยนะครับแล้วมีเงินกินเงินจ่ายนะครับแล้วก็บางครั้งเนี่ยบางท่านเนี่ยชาวราศีกันย์เนี่ยถึงขนาดช็อปกันเลยทีเดียวถึงมีเงิน F เสื้อผ้า F ของกันแบบ โอ้สบายใจอะไรเงี้ยของสวยๆงามๆเนี่ยชาวราศีกันย์ก็จะโปรดปรานมากนะครับถึงท่านจะโสดหรือไม่โสดเนี่ยท่านก็รู้สึกว่ามีความสุขและเพราะเงินดีนะครับผม ช่วงนี้ชาวราศีกันย์หรือสังคมของท่านเองค่อนข้างจะ เรียกว่าสบายๆนะเรียกว่าแบบมีนัดไปท่องไปเที่ยวบ้างนัดกันกินดื่มบ้างตามภาษาเท่าที่จะมีโอกาสนะครับ Nine of Cups ขึ้นอย่างนี้นะครับค่อนข้างจะสุขสบายสบายใจสุขสำราญอะไรเงี้ยเพื่อนไปมาหาสู่กันดีไม่ได้มีปัญหาอะไรมากมายนะครับก็ ถือว่าเป็นเดือนที่เขาเรียกว่า เรื่อยๆแล้วตังก็มีอะไรเงี้ยแล้วก็เพื่อนก็ดีด้วยช่วงนี้ก็มีโอกาสไปท่องไปเที่ยวกันไปเที่ยวร้านกาแฟถ่ายรูปเช็คอินนะครับไว้อวดลงโซเชียลลง Facebook อะไรก็แล้วแต่เนี่ยคือเป็นไลฟ์สไตล์ของเดือนนี้นะชาวราศีกันย์นะพอมาดูที่บ้านก็ยังดีมีความสุขอีกก็อยู่กันพร้อมหน้าพร้อมตาครับกลมเกลียวนะครับแล้วก็ น่าจะเป็นครอบครัวใหญ่ด้วยบางท่านสำหรับชาวราศีกันย์เนี่ยเพราะว่าอยู่กันเยอะอะไรเงี้ยอบอุ่นนะครับรู้สึกว่าเหมือน ตัวเองเป็นเสาหลักเหมือนกันนะชาวราศีกันย์ด้วยเป็นเสาหลักของความอบอุ่นเป็นศูนย์รวมของความสุขนะครับสำหรับชาวราศีกันย์เนี่ยก็ถือว่าดีมากนะครับ King of Cup ขึ้นมาบอกงี้เลยนะครับนั่นคือเกรด A เลย number one เลยนะครับชาวราศีกันย์นะโอ้โหดูสิถือแบบแก้วนะเดือนนี้น่าจะดื่มบ่อยแน่เลยเพราะว่าไพ่ถ้วยขึ้นมา อย่างน้อยนี่ก็กินดื่มเยอะช่วงนี้ต้องระวังสุขภาพด้วยระวังเรื่องแบบน้ำหนักตัวอาจจะขึ้นนะครับพอไพ่ถ้วยเยอะไพ่ถ้วยนี่มีประมาณ1 2 3 4ใบ5ใบ นี่แหละ ผมมีเงินเยอะก็กินเยอะไงครับ <laughs> ใช้ได้สบายๆสุขภาพดีผู้ใหญ่ที่บ้านไม่ต้องเป็นห่วงอะไรทั้งสิ้นเลยนะครับสบายใจได้นะครับเร็วๆนี้จะเกิดการเปลี่ยนแปลงสู่สิ่งที่ดีขึ้นอีกชาวราศีกันย์นะ แต่ว่าจะเกิดสำหรับในคนโสดเองอาจจะมีคนเข้ามาเลือกมากกว่า2คน ท่านจะอยู่ในสถานการณ์ที่กลืนไม่เข้าคายไม่ออกและเขาค่อนข้างจะลังเลนะครับอยู่แบบไม่ชัวร์ไม่ตัดสินใจเนี่ย อันนี้ต้องระมัดระวังนะครับ อาจจะดูแลกันไม่ทั่วถึงนะเพราะมันเข้ามาเยอะเข้ามา เกินกว่า2คนแล้วกันชาวราศีกันย์นะสำหรับคนโสดก็เตรียมตั้งรับมือไว้นะครับผมต้องบอกตรงนี้สักนิดนึงนะครับไพ่ The Strength ขึ้นมาเนี่ย ต้องระวังเรื่องวาจาเพราะช่วงนี้ไพ่ตรงกลางก็เป็น Knight of Swords แล้วค่อนข้างจะชัดเจนค่อนข้างจะตรงเห็นตรงแล้วต้องระวังวาจาที่ค่อนข้างจะดุดันนะครับค่อนข้างจะสู้เป็นสู้แตกเป็นแตกฟัดเป็นฟัดนะครับ The Strength คือไพ่ไม่ยอมนะไพ่คนไม่ยอมคนผู้ชายบางคนชาวราศีกันย์ก็ช่วงนี้ก็ไม่กลัวเมียอะไรประมาณนี้มันออกประมาณนี้เลยออกลูกทรงประมาณนี้เลยนะครับ ถือว่าดีมากนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ค่อนข้างจะ เรียกว่า โอ้โหเดือนนี้ ดุดันเพราะฉะนั้นต้องระวังเรื่องอารมณ์ตัวเองนะครับมีความใจร้อนมีความร้อนแรงนะครับเกิดขึ้นแล้วผมว่าช่วงนี้ใครจะลงทุนพวกขายของขายอะไรอ่ะอย่าพึ่งเลยนะครับต้องชะงักไว้ก่อนเพราะว่า มันอยู่ในภพอดีตอาจจะไม่ค่อย ดีนักนะครับขาย ยอดออเดอร์ของท่านเองที่ถ้าเริ่มทำนะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ อาจจะต้องปล่อยไปก่อนนะครับ ประมาณนี้นะครับแต่ว่าการเงินก็ขึ้นมาดีอีกแล้ว สำหรับคนที่มีคู่แล้วนะครับธุรกิจของแฟนท่านหรือของ ท่านที่ร่วมทำร่วมกันเองอาจจะดีขึ้นจะมีเงินเข้ามา support เยอะขึ้นหรือจะมีเงินถุงเงินถังเลยทีเดียวนะครับค่อนข้างจะ เรียกว่าโคตระมหาอภิมหาเศรษฐีเลยนะต้องบอกงี้เลยนะครับเศรษฐีหน้าใหม่ป้ายแดงนะชาวราศีกันย์นะ ค่อนข้างจะส่งเสริมกันดีค่อนข้างจะ ให้ ได้อย่างที่ตัวเองต้องการนะครับเป็นไปตามใจของตัวเองต้องการแล้วนำมาซึ่งความสุขด้วยนะความสุขความสมบูรณ์นะครับทั้งใกล้ทั้งไกลนะครับท่านเองจะมีความรู้สึกว่ามีความสุขยิ่งขึ้นโอเคยิ่งขึ้นชีวิตดียิ่งขึ้นนะครับรู้สึกว่ามันที่มันผ่านมามันแย่แล้วเพราะฉะนั้นต้องสงบสติอารมณ์หนึ่งต้องค่อนข้างจะต้อง มองเห็นปัญหา2แล้วก็ค่อนข้างจะต้องใช้เวลาแก้กันไปแล้วก็นำมาซึ่งความสุขความสมบูรณ์ด้วยแล้วก็เพียบพร้อมครับเดือนนี้เรียกว่าชาวราศีกันย์ค่อนข้างจะเพียบพร้อมในเรื่องของเงินแล้วก็เรื่องของความสุขมีเป็นเดือนที่โอเคแต่ตัวเองแก้ปัญหาก็จริงตัวเองอยากหยุดนิ่งๆก็จริงแต่ว่าพอปัญหามันแก้จบปัญหามันแก้เสร็จก็ ตอบแทนมันด้วยความที่ลงตัวมากขึ้นในหลายๆสิ่งหลายๆอย่างสำหรับชาวราศีกันย์เนาะ งานทางไกลก็ดีด้วยนะครับไพ่นี้มันอยู่ใบแบบงานทางไกลงานอะไรที่มันต้องทำข้ามประเทศข้ามจังหวัดเนี่ยค่อนข้างดีใบนี้ค่อนข้างจะผู้หญิงชาวราศีกันย์เนี่ยท่านจะได้มีโอกาสนะครับผู้ใหญ่จะสนับสนุนหรือมีโอกาสเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งในท่าทำงานประจำนะครับหรือจะเป็นเจ้าของธุรกิจก็จะได้ไปคุมอะไรที่ใหญ่ยิ่งขึ้นได้ออเดอร์ที่ดียิ่งขึ้นออเดอร์ขยายยิ่งขึ้นนะครับจากเดิมนะครับชาวราศีกันย์เนี่ยก็ถือว่าเป็นนิมิตหมายที่ดีมากนะครับสำหรับชาวราศีกันย์ในเดือนกรกฎาคมนี้นะครับผม ไพ่การงานอาจจะ สิ่งที่หวังไว้หวังคาดหวังสูงไว้อาจจะผิดหวังนิดนึงหรือต้องระวังทำงานมากสุขภาพโทรมครับสุขภาพเสียนี่ต้องระวังเลยหาเวลาพักผ่อนมากไม่นั้นอาจจะเป็นลมได้อาจจะน็อกระหว่างทำงานได้อันนี้ต้องเตือนสักนิดหนึ่งนะครับชาวราศีกันย์ไพ่ใบนี้เกิดขึ้นมานะครับในด้านของ สามดาบนะครับผมแต่สำหรับ ขออนุญาตนะครับแต่สำหรับ คนโสดเองอย่างที่ผมบอกก็คือ เดือนนี้อาจจะเป็นเดือนที่ท่านเลือกไม่ได้ไม่มีอะไร ได้เลือกเลย <laughs> อะไรเงี้ยเพราะคนเข้ามาเยอะหนึ่งแล้วก็ตัวท่านเองค่อนข้างจะ เขาเรียกว่า ไพ่ใบนี้มันขึ้นมามันเขาเรียกว่ายังไงมันอาจจะคนที่ท่านหวังไว้อาจจะไม่ใช่เป็น คนนั้น เขาอาจจะไม่เป็นตัวเลือกของท่านหรือท่านอาจจะไม่ได้เป็นตัวเลือกของเขาอะไรประมาณนี้นะครับช่วงนี้ก็บางปัญหาเล็กๆก็นิ่งได้ก็นิ่งนะครับโชคลาภทางการเสี่ยงไม่มีนะครับหยุดเสี่ยงหยุดเล่นแน่นอนเพราะว่าสีไม้ทับสีดาบขึ้นมาเนี่ยต้องนิ่งๆไว้นะครับอาจจะใช้เงินอาจจะได้เงินจากการทำงานหรืออาจจะได้เงินจากการประสานงานการดีลอย่างเดียวนะ เนี่ยไพ่ใบนี้มันขึ้นเนี่ยคนโสดก็อาจจะบอกว่าความสุขน้อยหน่อยนะครับอาจจะ ยังไม่เจอรักที่ถูกใจอาจจะยังไม่เจอรักที่จริงรักที่เป็นของจริงหรืออาจจะยังไม่เจอใครที่เป็นพรหมลิขิตของคุณนะครับสำหรับชาวราศีกันย์ในเดือนกรกฎาคมนี้นะครับก็ เป็นอันว่าจบเรียบร้อยสมบูรณ์นะครับขอบพระคุณทุกการติดตามนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับสวัสดีครับ